สวัสดีค่ะพี่ภูมิกิจ
ไอ้ฉีดให้มะนาวออกดอกนี่ใช้สูตรอะไร
มะนาวนะคะ2กับ3นะคะสูตร1สูตร2พี่ฉีดไปหรือยัง
ยัง
ค่ะ
ต้อง
ช่วงนะคะช่วงทำใบเนี่ยสูตร1สูตร2แต่ช่วงนี้นะคะฝนตกหนักนะคะ มะนาวออกดอกส่วนใหญ่เขาก็จะงดน้ำกันนะพี่แต่ช่วงนี้พี่อาจจะงดไม่ได้เพราะฝนตกตลอด
เออเออ ใช่เออเราตลอดทำไงตอนนี้
ใช่นะคะ
ไอ้
ก็
มะนาวออกดอกเนี่ยเราฉีดสูตรหนึ่งสูตรสองซ้ำมันดอกมันร่วงใช่ไหม
2 กับ3 ค่ะพี่ ใช้ 2กับ 3เลย2กับ3เพราะตอนนี้สุด
ถ้าเธอสิ เธอ ถ้าหนึ่งสองฉีดแล้วดอกมันร่วงใช่ไหม
คือตอนนี้ค่ะพี่นะคะถ้าออกดอกแล้วหนูอยากให้เน้น2กับ3ไปก่อนเพราะว่าด้วยสภาพอากาศนะคะมันในอากาศมันมี ไนโตรเจนอยู่แล้วนะคะมันก็จะทำให้การแตกยอดแตกใบเยอะถ้าพี่ฉีดสูตร 1มันก็จะทำให้แตกยอดแตกใบเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะนั้นถอดสูตร1ออกก่อนนะคะใช้2กับ3เลยนะคะ
อืม อืมอ
ค่ะใช้ 2 กับ3ไปก่อนนะ
ืม เดี๋ยวอ๋อตอนนี้ฉีดให้ออกดอกฉีดให้ออกดอกฉีดสูตรสองสูตรสองสูตรสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ